这一切因为爱。
要回答，回答，回答，我要你爱想说出真心话。
ฉันฉันนึกออกแล้ว เหมือนฉันจะไม่ทันระวังนึกว่ามันเป็นขยะก็เลยโยนทิ้ง ตอนที่ฉันเก็บตอนเมื่อเช้าวางขยะไว้ข้างนอกป้าแม่บ้านเอาไปแล้ว
โจเจี้ยนชิง
เอ้ยฉันขอโทษนะเดี๋ยวฉันซื้อคุณคืนอีกอันก็ได้สิบอัน
คุณมีปัญญาซื้อคืนเหรอ
รูบิกมียี่ห้อด้วยเหรอ ก็แค่รูบิกอันเดียวไม่ทำให้ฉันหมดตัวหรอกนะ ฉันกัดฟันหน่อยก็พอจ่ายไหว
บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามายุ่งกับของของผมถ้าคุณทำไม่ได้ก็ย้ายออกไปเลย
ปล่อยเธอนะ ทำแบบนี้กับเธอได้ยังไง เธอเป็นคู่หมั้นของคุณนะ
แล้วเรื่องระหว่างผมกับคู่หมั้นของผมอ่ะ มันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วย
คุณคงคิดใช่ไหมว่าคุณเป็นคู่หมั้นของเธอแล้วจะทำอะไรแบบนี้กับเธอได้
แล้วตอนนี้คุณคิดว่าตัวเองเป็นใคร ถึงมาพูดเรื่องพวกนี้กับผม
ผมเป็นเพื่อนของเธอ คนที่ไม่อยากเห็นเธอเจ็บปวดยังไงล่ะ
ผมไม่อยากพูดมากกับคุณ ที่นี่บ้านผม เชิญออกไปด้วย
จริงๆไปกันเถอะ
เอ๊ะ จางอิน นี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดนะ
คุณกู้ เอ่อ เก้าโมงครึ่งเรามีนัดประชุมกับทางบลูเรย์ คุณกับประธานเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงอารมณ์เสียแต่เช้า
ฉันจะรู้ได้ไง ฉันก็แค่ทำรูบิกของเขาหายอันเดียวแต่อยู่ดีๆเขาก็เกิดบ้าคลั่งขึ้นมาซะงั้น
รูบิกเหรอ อันที่เขาวางไว้ที่บ้านตลอดนั่นใช่ไหม
มันมีอะไรพิเศษเหรอคะ เป็นรุ่น limited หรือว่าเป็นยี่ห้อดัง
คุณก่อเรื่องใหญ่แล้ว
เอ่อเรื่องอะไรเหรอ อย่าทำฉันตกใจสิแพงจริงๆเหรอ
ของชิ้นนี้ไม่เกี่ยวกับว่ามันแพงหรือไม่แพง นั่นเป็นของพี่ชายเขา
ฮะ
พี่ชายเขาเสียไปสิบกว่าปีแล้ว คุณกู้ไม่ชอบพูดถึง ผมรู้แค่ว่าปัญหาด้านจิตใจทั้งหมดของเขา เกิดขึ้นหลังจากที่พี่ชายของเขาเสียชีวิต ดังนั้นรูบิกน่าสำคัญกับเขามาก
ดึกแล้วยังไม่กลับบ้านอีก ไม่กลัวเจอคนไม่ดีเหรอ คุณหารูบิกมาคืนแล้วผมจะไม่เอาเรื่องแล้วกัน วันนั้นที่พูดไป แรงไปหน่อย อย่าเก็บไปคิดนะ หรือเพราะว่าเธอจะชอบฉัน ก็เลยไม่กล้ากลับ ถ้าคุณ ชอบผมขนาดนั้นจริง เรายกเลิกข้อตกลงก็ได้แล้วลองมาคบกันจริงๆดู กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาตั้งนานแล้วอ่ะกินบะหมี่ไหมเดี๋ยวฉันทำให้
ผมส่งแชทหาคุณเนี่ยคุณเห็นหรือยัง
ส่งแชทอะไรเหรออ๋อมือถือฉันอยู่ในห้องนะยังไม่เห็นเลย
อ๋อ เออเออคือ อีกอย่างก็คือ วันนั้นผมพูดแรงเกินไปคุณเลยโกรธหนีออกจากบ้านผมเข้าใจได้
ฉันหนีออกจากบ้านไปตอนไหน
เรื่องนั้นช่างมันเถอะ แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งผมต้องพูดกับคุณให้รู้เรื่อง ผมรู้ว่าคุณชอบผม ดังนั้นช่วงที่อยู่กับผมเนี่ยถึงได้ลำบากแบบนี้ จริงๆแล้วผมสามารถ
เดี๋ยวก่อนนะฉันไปชอบคุณตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ่อ คุณไม่ได้ชอบผมแล้วมองผมทุกวันทำไม
ฮะ เอ่อฉันมองคุณเพราะต้องดูลาดเลาให้เพื่อนร่วมงานต่างหากล่ะ
แล้วแก่กุ้งอะ
นั่นก็เพราะว่าฉันเคยเป็นคนแก่กุ้งมาก่อนเลยติดนิสัยเก่า
เอ่อ
ทำไมคุณถึงคิดว่าฉันชอบคุณล่ะ เฮ้ยเราสองคนไม่มีทางเป็นไปได้หรอก
ไม่ชอบก็ดีแล้ว รหัส วันเกิด เฮ้ย คงไม่ใช่แปดหกตัวมั้ง ฮะ
กู้หนานโจว
เฮ้ย
คุณทำอะไรอ่ะ
เปล่าทำไร
เอามือถือฉันคืนมา
ไม่ให้
เอามือถือฉันคืนมา
ไม่ให้
เอาคืนมา
เอ้ย เอ้ยไม่ให้เอ้ย
คืนมา คืนมานะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
คืนฉันมานะ
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
จะคืนไหม
ปล่อยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
เอาคืนมานะ
เอ้ย
心情
เฮ้ย
เอ้ย
刚刚好，
เฮ้ย เฮ้ย
爱的讯号，
เอ้ย
คืนมา คืนมา
โอ้ย
刚隔空不变，
เดี๋ยวนี้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
你屏住呼吸，
อย่า
心跳在剧烈，
ฮะ
อย่า
ฮะ
故作
อย่า
伸着懒腰，
อย่า
谁会被谁气得睡不着？
อย่า
阳光恰恰好，我们在围绕，影子间碰见，脚印有多远，空气就昨天，忍不住偷看你一眼，我爱上了你给的细节。听到吗？滴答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 ，在心底开花。要回答回答回答，我要比爱先勇敢的回答。你是我追随的步伐，只要有你在我都不怕。看见吗？滴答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 ，在心底开花。要回答回答回答，我要比爱先说出真心话。你是我出发的童话，哦，牵着手就把甜蜜解答。
ฝันเหรอเฮ้ย